เดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ อ๋อนี่เหรอโช้คหน้าเหรอ
ใช่ ซุด
โอ้โหเตี้ยแพทเลยไฟโชว์ด้วย
น้ำมันออกมา
ไฟโชว์ด้วยฮะ W
ไฟโชว์
W สองหนึ่งสามนี่หน้าทิ่มเลยดูมุดซุ้ม
ปั๊มขึ้นสตาร์ทขึ้น
อ๋อสตาร์ทเราขึ้นอยู่
แต่เห็นได้ชัดเลยว่าโช้คแตก
อ่าฮะโช้คแตกแต่ปั๊มยังไม่น็อกนะแต่ถ้าทิ้งไว้นาน ไม่แน่ อ๋อเขาเปลี่ยน
ฟิวแล้วฟิวไม่ขาด
อ๋อฟิวไม่ขาด เปลี่ยนคู่หน้านะของใหม่เทียบ นี่ครับ ถอดออกมาแล้วครับโช้คเพื่อดูสภาพเนี่ย โอ้โหแตกยับ แบบเนี่ย ชัดเจนครับ นี่ คู่นี้นะที่เปลี่ยน นะครับปั๊มขึ้นได้นะครับปั๊มยังยังไหวอยู่นะครับแต่ว่า โช้คมันแตกมันเลยปั๊มไม่ไหวครับขึ้นปุ๊บแล้วก็ลงขึ้นปุ๊บแล้วก็ลงนะครับ เรียบร้อยครับเปลี่ยนเสร็จแล้ว ขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหมโช้คใหม่ ลอยๆสวยๆ